วันนี้เรามา จะไปอุบลราชธานี เรามา จอดรถที่ ใต้สถานีกรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับ ก็ จอดที่ ชั้น B1 อาคาร 2 ที่จะเป็นทาง รถสายไกลนะครับ พอจอดประมาณ 20 หลักที่ 20 ครับ จะมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบน
มาคนเดียวน่ากลัว นะมาคนเดียวน่ากลัว ประตูกำลังปิด Door closing. ประตูกำลังปิด Door closing. ชั้นหนึ่ง Ground floor. ชั้นหนึ่ง Ground floor.
ลงลิฟต์มาก็จะเจอ ที่จำหน่ายตั๋วครับ ร้านอาหารจะตรงไปตรงนู้น ก็จะมีป้ายบอก รถของเราขบวน 23 ออก 3 ทุ่ม 5 นาที ตรงนี้ ถ้ามาจากด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นประตู 4
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาออกของขบวนรถ
ทางด้านนู้นจะเป็นร้านอาหารนะครับ
ด่วนเลขที่ 85 ปลายทางนครศรีธรรมราช ขอบคุณค่ะ Attention please, the express train number 85 to นครศรีธรรมราช
ก็เข้าประตูนี้ก็มี ทั้ง
departs now. Thank you.
ขาเข้าขาออก ขาเข้าก็เลี้ยวซ้าย ขาออกก็ตรงไป เข้ามาอันนี้เป็นก็สายรถไฟทางไกลก็จะมาทางด้านนี้ครับ ถ้าขาเข้าก็จะรอ ทางซ้ายมือ มันก็จะแบ่งมีสายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือจะขึ้น ด้วยกันแล้วก็สายใต้ก็จะมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งก็คือแต่เป็นทางแต่ก็อยู่ตรงนี้แหละ ทางมุมสุดตรงนู้นก็จะเป็นทาง รถไฟสายสีแดง กับรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ
Train is about at platform number 2.
ตรงนี้ก็จะเป็นทา ง
Passenger can board the train at departure gate
ขา ออกของสายใต้ ก็จะมานั่งรอตรงนี้แล้ว
B, platform number 2.
ก็ รอเรียก
Please have your ticket ready for inspection.
พอประกาศเรียกก็จะขึ้นไปชานชาลาได้นะครับ มีดังกินโดนัทด้วย ชานชาลา5กับ6นี่จะเป็นขาเข้าครับ ถ้าจะรอคนมาจากต่างจังหวัด ก็มารอตรงชานชาลา5กับ6ของเราไป อุบลราชธานีก็ชานชาลา1กับ2นะครับ ก็นั่งรอตรงนี้ก่อนจนกว่าเขาจะเรียก ที่สอบถามมาก็ น่าจะเรียกก่อนประมาณสัก20 นาทีนะครับ อันนี้ทางนี้ก็จะมี ป้ายบอก เดี๋ยวเรานั่งรอกันตรงนี้กัน เป็น ที่นั่งพักรอเรียก แต่ละขบวนนะครับ เราค่อยขึ้นไปชานชาลา หลังจากที่เขาเรียกแล้ว กรณีที่เรา ซื้อมีตั๋วอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อตั๋วด้านหน้านะครับ ก็เราสามารถถ้าเรามาด้วยรถ สาธารณะอย่างแท็กซี่อย่างเงี้ยเราสามารถให้เขามาส่ง เข้าประตู7ได้เลยมันจะเดินใกล้กว่านะครับ ก็ประตู7ก็อยู่ด้านหลังที่ติด กับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตัวสถานี รถไฟบางซื่อเก่า ลงประตูนี้ก็เดินเข้าประตู นี้ก็จะเป็น ทางขึ้น ทางจุดรอขึ้น รถไฟสายอีสานได้เลย หรือถ้า เขาเรียกแล้วก็สามารถเดินเข้าทางนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัส คนก็ยังเยอะอยู่ มารอกันเต็มเลยนะ ตอนนี้ สองทุ่ม 35ก็ เรียกรถที่ รถเร็ว107เด่นชัย รอเข้าชานชาลา รอขึ้นไปชานชาลานะครับ มีที่นี่มีจุดบริการชาร์จไฟด้วยนะ มีหลายจุดเลย ที่นั่งพักก็สามารถนั่งได้ตลอด เนื่องจากมันเชื่อมกันหมดนั่งตรงไหนก็ได้นะ ก่อนขึ้นชานชาลาก็ต้องโชว์ตั๋วผู้โดยสารก่อน กำลังจะเดินทางตอนนี้ก็มาเข้าแถวรอก่อน แล้วก็ เดี๋ยวรอเข้ามา
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
ตรวจ
263 ปลายทางอุบลราชธานี พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 2 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตู B ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 2 พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please, the special express train number 23 to Ubon Ratchathani is ready for boarding at platform number 2. Passenger to board the train at departure gate B, platform number 2. Please have your ticket ready for inspection. Thank you.
ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ก็ขบวนโบกี้6 15
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ เราเริ่มเลื่อนกันดีกว่า เราโบกี้13นะก็มาด้านนี้โบกี้ ต้นๆก็ไปอีกทางหนึ่ง ขึ้นมาถึง ฝั่งชานชาลาแล้วครับ ของเราโบกี้13 13อันนี้เพิ่ง6เอง อันนี้โบกี้6เองเราเพิ่ง13ไกล นี่ตู้เสบียงฮะ ตู้เสบียงอยู่ตรงกลางพอดีโบกี้ที่6โบกี้ที่7นะครับตู้เสบียง โบกี้3นะครับ มาดูชั้น 1 3 4 ไม่19 20 21ไม่มีห้องน้ำฮะ
นี่ไงเลขมัน89
รู้78นี่19 20ไม่มีห้อง ของเก่ง21 20 21นะครับอันนี้เป็นชั้น 1 ก็จะมีเตียง2เตียง เตียงล่างเตียงบน มีอ่าง อาบน้ำ แล้วก็ มีอ่างล้างหน้าเฉยๆ ห้องคอนเน็กได้นะครับ ไม่มีห้องน้ำแฮะ นึกว่าจะมีห้องน้ำ ห้องชั้น 1ที่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมี4ห้อง อันนี้เป็นหอฉี่ผู้ชาย อันนี้เป็น ส้วมนั่ง2ห้อง แล้วก็ที่พิเศษหน่อยก็คือมีห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยห้องอาบน้ำมีอะไรบ้าง ห้องอาบน้ำก็จะมีสบู่ชมพูให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ จริงๆก็ สามารถมาอาบได้นะครับ จริงๆอยู่ชั้น2ก็อาบได้
ท่านผู้โดยสารที่เข้าใจสามารถสอบถามพนักงานประจำตู้ได้ว่าเดินไปทางไหน
รถออกตรงเวลา มีรถออกตรงเวลานะครับ
หลังเวลา 22 นาฬิกา กรุณาปรับเสียงโทรศัพท์มือถือของท่านให้เป็นระบบสั่นเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นครับ สำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงลง จากที่ระบุมาในตั๋วโดยสาร
ในชั้น 1ก็จะมีจอ บอก กดยังไง สถานีต่อไปดอนเมือง ปัจจุบันหลักสี่ ก็มีแผนที่แล้วก็มี บอกว่าห้องน้ำว่างหรือเปล่า ประตูก็สามารถล็อกได้ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟ ตอนนี้ ก็เป็นเวลา 5:50 ครับ ถึงสถานี ศรีสะเกษไปแล้ว ก็ กำลังสถานีต่อไปที่จะจอดก็เป็น กันทรมแล้วก็สถานีปลายทางอุบลราชธานี อันนี้เป็นเตียงบนนะครับ เตียงบน ความสูงของ จะค่อนข้างจะแคบนิดนึง น่าจะ แค่50 เซนครับ คนตัวสูงๆนี้อาจจะ ตื่นมาหัวชนได้นะครับ แต่ละเตียงบนก็จะมีปุ่ม control นะครับ สามารถ เปิดปิดจอเวลาหลับครับ แสงจะได้ไม่ส่อง ถ้าเราปิดกดปิดปึ๊บ จอตรงนี้ก็จะดับไป ตอนคืนก็จะ ไม่มีแสงรบกวนนะครับ ตรงช่องตรงนี้มีสายช่อง USB ด้วยแต่ว่าเมื่อคืนลองเสียบแล้วมันช้ามาก ไฟเข้าน้อยมากครับ แทบจะไม่เต็มเลย ส่วนปุ่ม Channel กับตัว Volume นี้ เท่าที่ลองก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราลองกดเปิดนะฮะ ไฟก็จะติด หน้าจอก็จะขึ้นมา มีรายละเอียดต่างๆไว้ดูว่าถึงไหนแล้ว ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นช่องปรับแอร์ ก็ปรับทิศทางได้ แล้วก็ปรับ ความแรง ช่องลม เบาแรงได้นะครับ เมื่อคืนอากาศ แอร์เย็นมาก หนาวมากนะ ข้างบนก็จะมีช่องที่วางของ ส่วนเตียงล่างก็ จะมีระยะนิดหนึ่งสูงกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สำหรับ ปีนขึ้นไปเตียงบน เปิดปิดได้ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ไฟปิดตอนนอน เตียงล่างก็จะมีสวิตช์ควบคุมนี่เหมือนกัน ปิดเปิด ก็ที่ชาร์จไฟเหมือนกันครับ เตียงล่างก็จะพิเศษหน่อย มีที่วางของกินได้ด้วยแต่ข้างบนจะไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นประตูที่คอนเน็กไปอีกห้องหนึ่งกรณีที่ จองมา ห้องติดกันก็สามารถเปิดเข้าหากันได้เลย รวมๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ทางหนีไฟ ทางเดินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ห้อง สุขา อันนี้จะเป็นประตูเข้าออก ก็รวมๆชั้นหนึ่งก็จะมีประมาณแค่นี้
แม่เขาไปเข้าห้องข้างที่อาบน้ำ